วันนี้นะคะมีในเรื่องของนะเป็นเคล็ดลับนะคะในการที่ถ้าวันนี้เรานะคะไม่มีพลังนะหมายถึงว่าวันนี้เกิดมาเขาเรียกว่าอะไรล่ะในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะเกิดเจอสภาวะอะไรต่างๆที่มารุมเร้านะคะแล้วทำให้เกิดเขาเรียกว่าอาจจะเป็นความเครียดนะสะสมหนึ่งวิธีนั้นนะที่จะทำให้คุณนะคะลดบั่นทอนความเครียดลงก็คือว่า ให้นะคะตื่นขึ้นมาเนี่ยให้คิดไปเลยค่ะว่าวันนี้มันจะมีสิ่งดีๆอะไรที่เกิดขึ้นกับเรานะคะให้คิดแต่เรื่องราวดีๆค่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดดีคิดบวกนะคะเรื่องราวดีๆบวกๆเนี่ยมันจะเข้ามาหาชีวิตเราอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คิดดีคิดบวกค่ะแล้วทุกคนจะมีพลังชีวิตเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พอเราคิดดีเนี่ยแน่นอนเรื่องราวดีๆผู้คนสถานการณ์นะคะที่เราจะไปดึงดูดมานั้นก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดแย่ๆมันจะทำให้เรานั้นเหมือนนะหมดพลังไปเลยเพราะว่าจะดึงดูดแต่สิ่งไม่ดีเข้ามานั่นเองนะคะควยก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะในช่วงนี้ไม่ว่าวิกฤตจะเป็นเช่นไรนะคะในทุกสถานการณ์มักจะมีเรื่องราวดีๆนะซ่อนไว้เสมอนั่นเองนะคะควยเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะและนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะจะทำให้ทุกคนนั้นมีกำลังจิตกำลังใจขึ้นมานะคะคิดดีคิดบวกเข้าไว้ค่ะเพราะในทุกวิกฤตย่อมมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเสมอถ้าคุณมองเห็นมันนะคะโอเคไหมคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับควายด้วยนะคะคราวหน้านะคะจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ